ข้อดีของผู้ที่สำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่ สาม ถึงชั้นปีที่ ห้า มีอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหาร สอง เมื่อสมัครสอบคัดเลือกเป็นนายสิบทหารบก จะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละสามถึงร้อยละเจ็ดดังนี้ ผู้ที่สำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่ง จะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละสาม ชั้นปีที่ สอง จะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละสี่ ชั้นปีที่ สาม จะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละห้า ชั้นปีที่ สี่ จะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละหก และชั้นปีที่ ห้า จะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละเจ็ดคะแนน สาม ผู้ที่สำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สาม ถึงชั้นปีที่ ห้า สามารถสอบคัดเลือกเข้าเป็นทหารอาสา อัตราร้อยโท และอัตราร้อยเอก คุณวุฒิปตรี ทุกสาขาวิชา สัญญาจ้างคราวละไม่เกิน สี่ ปี และสามารถต่อสัญญาจ้างได้อีก สี่ ปี แต่สัญญาจ้างรวมแล้วต้องไม่เกิน แปด ปี สี่ สามารถสอบบรรจุ เป็นนายสิบกองหนุนได้ อายุแต่ สิบแปด ปี แต่ไม่เกิน สามสิบ ปี คุณวุฒิม หก หรือเทียบเท่า สามารถสมัครได้ตามหน่วยงานที่เปิดรับ ติดตามข่าวสารการเปิดสอบราชการต่างๆ และแนะนำแนวทางสู่เส้นทางทหารได้ สาม ช่องทาง ผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ